กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านค่ะ วันนี้ต้นไม้กระถางเล็กๆของเราออกลูกเต็มต้นเลยค่ะ เรามาลองเก็บสักลูกหนึ่งแล้วเอาไปผ่าดูค่ะ ว่าข้างในเขาจะเป็นแบบไหน เหนียวอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย อุ้ยมียางค่ะท่านผู้ชม ลองใช้เล็บดูว่าแข็งหรือ อุ้ยใช้เล็บผ่าออกค่ะ นี่มันนิ่มนะคะ มันก็ไม่ถึงกับนิ่มมากอะแต่มันไม่แข็งใช้เล็บเราจิกก็ออกแล้วค่ะ นี่ค่ะผลของเขาข้างในมันคล้ายมะเดื่อจริงๆด้วยค่ะเหมือนที่เขาบอกเลย นี่ค่ะลูกของเขาดกมากเลยค่ะ เต็มต้นเลย เป็นตั้งแต่โคนต้นจนถึงปลายยอดเลยค่ะ ที่บ้านท่านผู้ชม บ้านเพื่อนๆตอนนี้เขาออกลูกเหมือนกันหรือเปล่าคะ แล้วใครเคยเอาลูกเขาไปปลูกแล้วงอกบ้างอ่ะ เดี๋ยวรอผลเขาสุกให้มากกว่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะลองเพาะเมล็ดดูว่างอกไหมค่ะ ตอนนี้ลูกของเขายังเป็นสีเขียว หรือไม่ก็แค่สีส้มเองค่ะ ยังอ่อนอยู่ยังปลูกไม่ได้ค่ะ พอผลก็เป็นสีแดงนะคะ แปลว่าแก่แล้วหรือว่าสุกแล้ว เดี๋ยวเราจะมาปลูกกันก็รู้ค่ะว่างอกหรือไม่งอก ต้นนี้เป็นต้นที่ได้มาจากการปักชำกิ่งนะคะ ปักชำใส่กระถางเล็กเอาไว้ค่ะ ตอนนี้ต้นเขาใหญ่แล้วค่ะ แล้วก็ออกลูกแล้วด้วย ก็เลยมาทำการเปลี่ยนกระถางให้เขากันดีกว่าค่ะ ต้นไม้ชนิดเนี้ยเขามีข้อดีคือเขาอยู่ในดินได้เกือบทุกประเภทนะคะ อุ้ยเพลี้ยค่ะ ต้องหยิบทิ้งค่ะ แต่ยังไงเราก็ควรจะเน้นดินที่มีความโปร่งนะคะ น้ำไม่ขังค่ะ ต้นไม้จะได้งามๆ นี่เป็นไงคะกระถางนี้ จะ balance กว่ากระถางเดิมเนาะ แล้วก็กระถางนี้เป็นกระถางดินเผาด้วยค่ะ เขาจะมีความเย็นมากกว่ากระถางพลาสติกนะคะ เวลาเราวางต้นไม้ถ้าเรามีต้นเดียวใช่ไหมคะ เราก็วางตรงจุดศูนย์กลางของกระถางนะคะ เพราะว่าต้นไม้เขาจะงามค่ะ แล้วเวลารากเดินเขาจะได้ หาอาหารได้ทั่วรอบกระถางนะคะ เวลาเราเติมดินเติมให้รอบๆต้นไม้เลยนะคะ เขาจะได้ยึดให้ต้นไม้เราไม่ล้มนะคะ แล้วก็เติมเกือบเต็มกระถางนะคะ ดิน แต่เว้นระยะไว้จาก ปากกระถางลงไปสักประมาณ 1-2 นิ้วนะคะ เว้นเอาไว้ไม่ต้องเต็มจนปิ่มเลยนะคะ เพราะว่าเวลารดน้ำมันจะได้สะอาด จะได้ไม่สกปรก แล้วก็เวลาฝนตกด้วยค่ะ ฝนตกเขาจะได้ไม่ชะหน้าดินลงมาที่พื้นนะคะ กระถางดินเผาเนี่ยเขาจะมีข้อดีคือจะมีความเย็นแล้วก็ต้นไม้จะชอบมากกว่าพลาสติกนะคะ แต่เขามีข้อเสียก็คือเขาหนักค่ะ มีน้ำหนักเยอะๆ วันนี้ดินที่เรานำมาปลูกเราผสมไปด้วยดินปลูกต้นไม้ แล้วก็ปุ๋ยคอกก็คือขี้วัวค่ะ แล้วก็กาบมะพร้าวสับ แล้วก็มีแกลบดำด้วยค่ะ ท่านผู้ชมคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนตกบ่อยนะคะ ปรากฏว่าจะมีพวกหอยทากค่ะ มาวางไข่ออกลูกเต็มกระถางพร้อมกับมดด้วยนะคะ เมื่อสักครู่นะคะ ได้ทำการผสมน้ำสมุนไพรชีวภาพค่ะ ไปกับน้ำแล้วก็รดที่ต้นไม้ทุกกระถางนะคะ ก่อนรดนะคะ ไม่เห็นตัวอะไรเลยค่ะ แต่พอรดเข้าไปสักพักแค่นั้นละค่ะ ทั้งหอยทั้งมดขึ้นมาเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะหนีไปจากกระถางต้นไม้เรานะคะ ดีนะคะเนี่ยที่ไม่เลื่อนกระถางเข้าไปในบ้าน แล้วก็ถ้าเกิดท่านไหนนะคะ ที่แพ้พวกมดพวกหอยต้องระวังนะคะ เนี่ยค่ะมันจะซ่อนอยู่ข้างใต้กระถางอ่ะ ใต้ดินใต้กาบมะพร้าวเรามองไม่เห็นนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้พวกน้ำยาชีวภาพทำเองก็ได้นะคะ รดไปเนี่ยก็จะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้ค่ะ ตกใจนิดหน่อยค่ะ โอเค เอาสติกลับมา ลืมบอกท่านผู้ชมไปค่ะว่าต้นไม้ที่เห็นอยู่นะคะ ต้นเนี้ยเขาเรียกว่าต้นหัวใจเศรษฐี หรือว่าสาลิกาลิ้นทอง หรือว่าไทรหัวใจด่าง หรือว่าสาลิกาล้อมเพชรนะคะ จะบอกว่าใบเขาแล้วก็ลูกเขาหรือว่าทรงกิ่งก้านเขาอะค่ะ สวยมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะนำเขาไปปลูกกั้นรั้วบ้านก็สวยนะคะ หรือว่าบางคนเขาอาจจะปลูกไปทำไม้ดัดกันนะคะ หรือว่าจะปลูกแล้วใส่กระถางเล็กๆอะค่ะ แล้วผูกโบนำไปให้ของขวัญขึ้นบ้านใหม่ก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นต้นไม้มงคล ความหมายดีโดยเฉพาะคนค้าขายเนี่ย ถ้าได้รับต้นไม้ชนิดนี้ก็น่าจะดีใจนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปแค่นี้ก่อนนะคะ มาอัปเดตให้ดูเฉยๆค่ะว่าต้นสาลิกาลิ้นทองที่เคยทำการปักชำกิ่งเอาไว้นะคะ ไม่กี่เดือนเองค่ะ ตอนนี้เขาได้ออกลูกเต็มต้นแล้ว เป็นความภูมิใจมากเลย และวันนี้ก็ขอลากันไปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม และโปรดกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคอมเมนต์ ข้อความคำแนะนำติชม ตักเตือน ได้อ่านทุกข้อความทุกคำคอมเมนต์เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย และก็จะทำการพัฒนาปรับปรุงให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ